สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับผมผมตัดผมใหม่นะครับผมก็จะเออเออนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรอให้มันยาวนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมก็เห็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพามาดูปืนยางหนังสติ๊กจากท่อ พี วี ซี นะครับผมที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนการดูเออเป็นหมื่นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะ เมื่อก่อนตัวนี้ผมจะใช้เป็นยางยืดนะครับผมมาเกี่ยวไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสปริงแล้วนี่ การทำงานมันง่ายๆมากเลยนะครับผมตัวนี้คือใช้ท่อ พี วี ซี นะท่อน้ำไทยนะครับผมแบบว่าเอ่อที่ไม่ใช้แล้วนะครับผมนำมาดัดแปลงนำมาประดิษฐ์เป็นปืนยางหนังสติ๊กนะครับท่านผู้ชมสามารถทำเล่นเองได้นะครับผมนี่ความยาวก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับผมมันไม่ได้ยาวเลยนะครับจริงๆอ่ะแค่นี้เอง แค่นี้เองครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เป็น เป็นที่ต่อเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับผมตัวที่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผมขนาดเล็กนะครับนำมาที่เขาจะนิยมใช้เดินเดินสายไฟนะครับผมใช้ท่อตัวนี้แหละนะครับผมก็เอามาลนไฟแล้วก็บีบเลยนะครับผมให้มันแบนเจาะรูด้วยสว่านนะฮะ ตอนนี้ต้องวัดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับอย่าให้มันติดเจ้าตัวนี้เจ้าตัวแกนตัวนี้เกินไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาเรายิงนะครับเหนี่ยวไกมันจะทำให้ ก้อนหินหรือว่าก้อนดินอ่ะมันจะมากระแทกกับตัวนี้ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะกระเด็นโดนเราได้นะครับเราก็เลยต้องทำให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมเวลาแรงเบี่ยงของยางยืดนะครับผมมันจะไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ ก็มันจะไม่โดนนะครับผมก็จะทำให้ วิถีกระสุนของเรานะครับผมไปตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วเราก็ควรใส่กาวร้อนด้วยนะครับข้างในนี้สองอันเลยผมดักสลักไว้ด้วยนะครับผมจริงๆสลักสองอันตัวนี้หลุดไปแล้วนะครับหนึ่งนี่ตะปูเลยครับตอกตายเลยครับแต่ว่าใส่กาวร้อนก็อุ่นใจไว้แล้วนะฮะ โอเคเราจะมาถอดดูนะครับผม นี่นะครับผมได้ทำเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อให้เราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผม นี่เสียบได้ถอดได้นะครับผมถอดหนึ่งนะครับผมอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้จะยาวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเวลาเราใส่ยางยืดนะครับผมมาที่ไกนะครับผมมันจะมีแรงดึงนะครับผมมันจะทำให้เจ้าตัวท่อ พี วี ซี เรางอได้นะครับเวลาเราใส่แล้วมันจะมีแรงดึงอันนี้งอไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันยาวนะฮะ มันเลย มีแรง ตึงนะครับผม ทำให้แบบเรากดไม่ได้นะฮะนี่ ก็จะเซฟตัวนี้ด้วยนะครับถ้าสั้นๆประมาณนี้นะครับผมโอกาสหลุดสูงมากๆท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาเรายิงไปแรง recoil ของยางยืดนะครับมันมีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแรง recoil นะครับผมมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าตัวนี้ก็จะหลุดออกไปด้วยนะครับผมเหมือนที่ผมได้ทำการทดลองไปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับผมก่อนที่ยังไม่ได้ลงคลิปตัวนั้นไปนะครับการดู การตอบรับดีมากเลยนะครับผมการดูก็เป็นหมื่นนะครับก็ขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาให้ดูระบบไกแล้วเราก็จะพาไปทดสอบยิงด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เออจริงครับท่านผู้ชมก็เห็นประมาณนี้ก่อนนะครับครึ่งหน้านะ <laughs> ก็นี่ ระบบไกก็ พี วี ซี นะครับผมเป็นท่อตัวนี้ใช้เป็นท่อ พี วี ซี ที่มันหนาขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นำมา เอ่อเอามาลนไฟนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตีให้มันแบนๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็มาตัดเป็นทรงไกนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นตัวอย่างนี้นะครับผม ข้างบนนี้ก็เป็นท่อ พี วี ซี เหมือนกันนะครับผมเรามาตอกสลักตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็คือผมขันน็อตเข้าไปเลยนะครับข้างล่างนี้ตรงนี้จะเป็นไม้ไผ่เอามาติดกาวนะครับผมเพื่อไม่ให้ไกมัน ขยับอย่างนี้ได้นะครับผมเมื่อก่อนผมจะใช้เป็น ยางยืดนะครับผมหนังยางเล็กๆนะครับผมมาผูกไว้ตรงนี้นะครับผมแต่มัน หนังยางเนี่ย ก็คือว่าอายุใช้งานของมันอ่ะน้อยนะครับท่านผู้ชม นิดหน่อยก็ยานแล้วครับแล้วก็ขาดได้แล้วครับผมผมก็เลยเปลี่ยนเป็นนี่เลยสปริงนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะท่านผู้ชม นี่เรากดแค่นี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองมาประกอบแล้วผมจะลอง เหนี่ยวไกให้ดูนะครับวิธีประกอบก็นี่ใส่นี่เข้าไปก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วนะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็เสียบตัวตัวนี้เข้าไปนะครับผมแต่ยางยืดนี่เก่าแล้วนะฮะท่านผู้ชมผมต้องเปลี่ยนนะฮะแต่วันนี้จะทดสอบยิงให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมขอดึงมาก่อนนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมในนี้ก็ใส่เป็นก้อนหินลูกแก้วก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นก้อนดินก็ได้ก้อนกรวดก็ได้นะฮะ มันจะอยู่แบบนี้นะครับผม แต่ตัวนี้เห็นไหมมันมันเก่าแล้วครับยางยืดนี่อันตรายนะครับแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะขาดดีดใส่หน้าเราด้วยนะครับเวลาเราเล็งอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ผมจะเหนี่ยวไกให้ดูนะครับผมนี่หนึ่งสอง เนี่ย มันจะลงอย่างนี้นะครับผม ทำให้เจ้าตัวนั้นลั่นแล้วก็ ทำให้วิถีกระสุนมันพุ่งไปข้างหน้านะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคได้เวลาไปทดสอบยิงให้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับ นะครับผมนี่ผมใส่ลูกไปแล้วเดี๋ยวมาลองยิงกันดูเลยครับว่าจะโดนหรือเปล่า โดนแล้วครับหนึ่ง โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับโอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับปืนยางหนังสติ๊กท่อ พี วี ซี นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าแรงแต่ผมต้องไปเปลี่ยนเป็นนี่นะครับผมยางยืด เปลี่ยนเป็นหนังยางใหม่นะครับนี่ต้องเปลี่ยน ยางใหม่นะครับผมท่านผู้ชมถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับผมก็สามารถทำเล่นเองได้นะครับผม ทำเล่นเองได้นะครับผมฝึกสมาธิในการยิงเป้านะครับผมยิงกระป๋องอย่างเงี้ยเวลาเราไปทุ่งนาอย่างนี้นะครับผมฤดูนี้เป็นฤดูมะม่วงนะครับท่านผู้ชมเราอาจจะใช้เจ้าตัวนี้แหละสอยมะม่วงก็ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้ อี พี หน้านะครับถ้าผมจะไปเก็บมะม่วงที่ทุ่งนาเดี๋ยวผมจะเอานี้ไปด้วยแล้วก็จะยิง สอยมะม่วงให้ดูนะครับผมว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมตัดผมใหม่นะครับท่านผู้ชมมันก็ยังไม่เข้ากับเบ้าหน้าผมเลย มันเป็นรองทรงอะครับท่านผู้ชมมันก็เลยจะอย่างนี้นิดหนึ่งผมรอให้มันยาวนิดหนึ่งแล้วเราจะได้เห็นหน้ากันเต็มๆนะครับผมก็จะประมาณนี้ก่อนรู้สึกว่าตัวเองเออมากเลยครับตอนนี้โอเค ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ